ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ คุณต้องการความช่วยเหลือไหมครับ
คุยอะไรกัน
คุณทำอะไรไว้เนี่ย อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะ
ไอเนี่ยเหรอคือฉันกับแฟนเนี่ยชอบหยอกล้อกันเป็นประจำมันไม่ได้มีอะไรหรอก แล้วแกเนี่ยมายุ่งอะไรเรื่องของคนอื่นเขาวะฮะ บอกเขาไปสิที่รัก ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นความจริง
คุณจะทำอะไรเนี่ยคิดดีๆนะครับร้านผมมีกล้องวงจรปิด
รีบใส่รองเท้า เราจะไปร้านอื่นกัน ใส่ เร็วดิ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวคุณ
ไม่ต้องมายุ่ง ไป เออไวๆหน่อยดิ
อย่าเพิ่งไปครับ
โอ้ยอะไรอีกวะ
ผมขอค้นตัวคุณหน่อยครับ
ค้นตัวอะไรผมเป็นลูกค้าไม่ใช่ขโมย เออค้นก็ค้นแต่ถ้าไม่เจอเนี่ยฉันฟ้องร้านกันหมดตัวแน่
ขออนุญาตนะครับ นี่ของคุณหรือเปล่าครับ
ก็เออดิวะทำไมพกกระเป๋าตังค์มันผิดตรงไหน
ผิดตรงไหนล่ะครับ ก็ผิดตรงที่คุณน่ะพกกระเป๋า2ใบไงครับ
เฮ้ย ไม่ต้อง ไอ้นี่มันไม่ใช่ของผมนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่นี้ได้ไงอ่ะผมโดนใส่ร้ายอ่ะ
คนร้ายที่โดนจับได้ก็พูดแบบนี้กันทุกคนแหละครับยังไงอ่ะผมต้องขอเชิญคุณไปที่หลังร้านก่อนเพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้เชิญครับ ส่วนคุณผู้หญิงอ่ะรอตรงนี้นะครับ เชิญ
เดี๋ยวเชิญคุณผู้หญิงไปพักทางนี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยก็ผมบอกแล้วผมไม่รู้เรื่องอ่ะผมไม่รู้เรื่องจริง
นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วจับผู้ชายคนนี้มาทำไม
ก็ผู้ชายคนนี้ครับผมค้นตัวเขาแล้วเจอกระเป๋าตังค์2ใบอ่ะไม่รู้ไปขโมยใครมาหรือเปล่า
อย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องครอบครัวสิครับผมในฐานะผู้จัดการร้านเนี่ยมีสิทธิ์ยุ่งได้เต็มที่เดี๋ยวนายเฝ้าหน้าร้านก่อนเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
ครับผม
แล้วแกจะเอาไงวะ
คุณขโมยของในร้านเนี่ยยังไงผมคงต้องแจ้งตำรวจครับ ขำอะไรครับ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แจ้งกลับด้วย
ทางนี้มีปัญหานิดหน่อยอะ แกว่าไงนะ แกบอกว่าจะแจ้งตำรวจใช่ไหม ฉันจะบอกอะไรให้เนี่ยฉันนี่แหละเป็นตำรวจไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นผู้ร้าย ตอนนี้เนี่ยแกกำลังขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่เว้ยโง่
งั้นคุณรออยู่ที่นี่ก่อนครับผมต้องเช็คก่อนว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เอาเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยววะเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเปิดเอาไว้ แม่งเอ้ย ล็อกประตูอีกฉันเป็นตำรวจนะเว้ยบอกให้เปิดไง
คุณครับเราอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ
อะไรนะคะแล้วเราจะไปไหนอะคะ
เดี๋ยวผมจะพาคุณหนีเองครับตามผมมา
ไอ้เอ้ย ประตูแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย กระจอก
นี่คุณพังประตูมาเหรอครับ คุณคิดจะหนีหรือไงเนี่ย
ฉันเป็นตำรวจเว้ย
อ้าว
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันอยู่ไหน ฉันถามว่ามันอยู่ไหน
ผมไม่รู้
ไอ้เฮ้ยหลบดิ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
คุณไหวไหมครับ ค่อยๆนะครับ
จะหนีไปไหนจ้ะเมียจ๋า มาสิ กลับมาหาผัวเลย
อย่าไปนะครับ
นางบิว นี่แกอยากลองดีกับฉันเหรอ แกอยากโดนเหรอฮะ <laughs> ไงล่ะพ่อพลเมืองดี ยุ่งเรื่องของผัวเมียไม่เข้าเรื่อง <laughs> แกหัวเราะอะไรของแกวะ
นี่แกคิดว่าแกฉลาดคนเดียวไงวะ ที่นี่ก็มีกล้องวงจรปิดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ปล่อยนะเว้ยปล่อยฉันนะเว้ยนี่แกทำอะไรแกทำร้ายตำรวจนะนี่แกอยากติดคุกเหรอวะไอ้โง่
คิดที่ดี ว่าใครกันแน่ที่เป็นตำรวจ
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยจะเอาเงินไปไหนอะเอาคืนมานะ
ไอ้
โอ๊ย
พ่ออย่าตีแม่นะ
ไอ้อังเปา แกมาก็ดีแล้ว เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะแก แกเป็นคนที่ทำให้ฉันเนี่ยต้องจนคนอย่างแกเนี่ยตายไปได้ก็ดีแม่แกจะได้ไม่ต้องมาหาตังค์ส่งแกเรียนไงฮะ
เฮ้ยอย่ามาโทษลูกนะ ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะตัวแกเองไม่ใช่เหรอที่เอาไปเล่นการพนันจนหมดอ่ะ
เนี่ย แกเนี่ยก็หาใหม่ดีวะแต่ไม่เป็นไรนะนางบิว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการเด็กเวรคนนี้ให้เองแกจะได้หาเงินให้ฉันคนเดียวไงฮะมานี่เลยมานี่
เฮ้ย อย่าทำอะไรลูกเลยนะ อั่งเปาหนีไปลูกหนีไป
แม่
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หนีไป
เฮ้ยไอเด็กเวร โอ๊ย
อย่าทำลูก
โอ๊ย
อุ้ยเอาไอ้หนู เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่หลงทางมาเหรอ บ้านอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งบ้านเอาไหม
กลับบ้านไม่ได้แม่ผมไม่ให้เข้าบ้านเพราะแม่ผมไม่อยากให้ผมโดนพ่อฆ่า
ฮะ อะไรนะ
แม่ผมหาเงินให้ผมเรียนแต่พ่อผมจะเอาเงินไปเล่นการพนัน พ่อผมตกงานและพ่อผมก็ติดการพนันและเขาก็จะฆ่าผม
ไอ้หนูไม่ต้องห่วงฟังพี่นะ พี่เป็นตำรวจเดี๋ยวพี่จะช่วยหนูกับแม่เอง
เฮ้ยนี่แกเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ และฉันก็ได้ยินที่แกคุยกับเมียว่า
อย่าไปนะอย่าไป
ปกป้องลูกดีนักใช่ไหมได้ฉันเนี่ยจะเอาแกไปขายในเมื่อแกหาเงินให้ฉันไม่ได้ไป
โอ๊ย
ไป
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ได้ดิวะ
ฉันเจ็บ
ฉันเลยมารอแกตรงนี้ไงและไอ้วอของแกเนี่ยมันก็ไม่ใช่วอตำรวจมันเป็นวอของคนที่แกจะเอาเมียไปขายใช่ไหม ทีนี้แกก็ไปเข้าคุกได้แล้วไป
ไม่ไป ไปไปกู
อั่งเปา
แม่ แม่ไม่เป็นไรนะ
แม่ไม่เป็นอะไรแล้วลูกโชคดีที่แม่ได้คุณตำรวจคนนี้เขาช่วยเอาไว้ ฉันก็เพิ่งรู้นะคะว่าฉันมีเพื่อนบ้านเป็นตำรวจอะขอบคุณนะคะ
ต้องขอบคุณลูกชายคุณนะครับที่ไว้ใจผมเนี่ยแล้วก็เล่าเรื่องนี้ผมฟังจนผมสามารถช่วยคุณและลูกไว้ได้เนี่ย
ขอบใจนะลูก
ต่อไปเนี้ยผมจะดูแลแม่เองแม่ไม่ต้องร้องไห้นะครับ